ล่าสุดนั้นนะครับ พื้นที่หลายพื้นที่เกิดฝนตกลงมา จากอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงรวมถึง ร่องฝนที่พัดผ่านอยู่บริเวณของตอนบนของประเทศไทยภาคเหนือตอนบนนะครับแล้วก็ลาวเวียดนามตอนบนเข้าสู่ตัวของพายุขณะที่ตัวของพายุเองนั้นก็เคลื่อนเข้าปกคลุมตั้งแต่อีสานตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วก็เคลื่อนปกคลุมพื้นที่ทางด้านภาคเหนือนะครับแต่ว่าจุดที่เราอยู่นี่ก็คือจังหวัดนนทบุรีครับก็เกิดฝนตกหนัก ถึงหนักมากนะครับก็ตลอดทางก็มีทั้งหนักทั้งเบาสลับกันไปแต่ว่าที่เรา มาผ่านมาก็จะเห็นว่ามีฝนตลอดตั้งแต่ สี่แยกนพวงศ์ปทุมธานียาวมาถึงบางใหญ่บางบัวทองแล้วก็เข้าสู่รัตนทิเบศนะครับ ฝนตกตลอดเลยครับอันนี้ก็เป็นอิทธิพล ของฝนที่ตกลงมาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงกรมอุตุนิยมวิทยาระบุนะครับว่า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยตั้งแต่ 15 นะครับพรุ่งนี้วันที่ 14 วันที่ 15 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้นอีก ประกอบกับ ร่องฝนนั้นจะขยับขึ้นไปอยู่บริเวณตอนบนของประเทศไทยนะครับไปอยู่ทางเมียนมา ไปอยู่ทาง ลาวตอนบน ก็จะมีฝนดีฝนยาวตลอดนะครับฝนจะยาวไปจนถึงช่วงประมาณ วันที่ 18 มิถุนายนเลยนะครับก่อนหน้านี้มีการออกมาระบุว่า ฝนจะทิ้งช่วงครึ่งหลังของเดือนมิถุนายนแต่ว่าเดี๋ยวเรารอดูกันอีกทีนึงว่าจะเป็นไปตามที่คาดการณ์หรือเปล่าแต่ว่าช่วง 2-3 ปีหลังๆที่ผ่านมาเนี่ย ฝนที่บอกว่าทิ้งช่วงเนี่ยจะไม่ได้ค่อยทิ้งช่วงเลยมีในช่วงที่เราเผชิญภัยแล้ง ตั้งแต่ปีประมาณ 2562 หรือยังไงเนี่ยนะครับ 62 แต่ว่าปีที่แล้วเนี่ย 63 ก็ไม่ทิ้งช่วงปีนี้เนี่ยปกติตามวงรอบของเขาจะทิ้งช่วงในครึ่งหลังของเดือนมิถุนายนแต่เดี๋ยวเรารอดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะทิ้งช่วงหรือเปล่าแต่ว่าปีนี้เนี่ย มีการประเมินแล้วว่าฝนมันมากกว่าปีก่อนๆประมาณ 10% เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสัญญาณของฝนเนี่ย ก็ดูเหมือนว่ามีแนวโน้มจะมีสัญญาณที่ดีอยู่ตลอดแล้วก็น่าจะมีฝนได้ฝนดีตลอดโดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมาเนี่ยในกรุงเทพมหานครหรือว่าพื้นที่บางพื้นที่ที่ได้ฝนอยู่ประจำเนี่ยจะได้ฝนอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับแต่ว่าบางพื้นที่ที่ไม่ได้ฝนนี่ก็นานๆจะได้สักครั้ง อันนี้ก็เป็นสัญญาณของฤดูฝนในปีนี้นะครับก็อัปเดตให้คุณผู้ชมที่ติดตามผ่านดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ได้รับทราบข้อมูลข่าวสาร เผื่อที่พื้นที่ไหนฝนตกไม่ตกยังไงก็จะได้รายงานกันเข้ามานะครับเป็นข้อมูลอากาศเป็นข้อมูลที่จะแจ้งแก่กันนะครับซึ่งก็มีหลายๆคนเนี่ยรายงานมาในคลิปโอ้โหให้ข้อมูลกันมาค่อนข้างเยอะเลยก็ต้องขอบพระคุณด้วยนะครับสำหรับการแจ้งพื้นที่การเกิดฝน ที่ตกลงมาในแต่ละพื้นที่นะครับ